بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب يسر ولا تعسر واهدنا سبل السلام ووفقنا لما تحبه وترضاه واصرف عنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ท่านพี่น้องผู้ฟัง รายการที่เคารพรักทุกท่าน ขออัลลอฮ์ทรงได้โปรดเมตตากรุณาเอื้ออำนวย ให้ทุกคนได้รับ ความสุขทั้งกายใจแล้วก็ มีความประพฤติ ที่สม่ำเสมออยู่บนเส้นทางของสัจธรรม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมุสลิม ทุกท่านทั้งชายและหญิง ก็ควรจะระมัดระวัง ความประพฤติ ให้ ดีที่สุดนะครับ เพื่อบั้นปลายชีวิต จะได้อยู่กับสิ่งที่ดีแล้วก็ไปถึง ส่วนที่ทุกคน ปรารถนานั่นก็คือเข้าสู่ สวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างรอดและก็ปลอดภัย เดือนมุฮัรรอม ซึ่ง ในความเชื่อตั้งแต่โบราณมาว่าเป็นเดือนฮารามก็อาจจะ ไม่มีการทำการ อะไรที่เป็น สิริมงคลอย่างกับเช่นแต่งงานปลูกบ้าน อะไรต่างๆนานาบอกว่าเป็นเดือนฮารามนั่นก็เป็นความเชื่อนะครับ แล้วก็ ความจริงแล้ว เดือนมุฮัรรอมนี่เป็น เดือนหนึ่งใน เดือนฮารามต่างๆที่มีทั้งหมด4เดือนนะครับ ซึ่ง ในเป้าหมาย ของเดือนฮารามหรือเดือนต้องห้ามนี้อันที่จริงมันมี ที่มานะครับ นั่นก็คือ3เดือนเนี่ย มันก็ติดต่อกันมานะครับ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกันกับเทศกาล ของการทำฮัจญ์ก็คือแสวงบุญที่ บรรดามุสลิม ทุกสารทิศ ที่มีความสามารถทั้ง กำลังกายและกำลังทรัพย์ ต้องเดินทางไปสู่ บัยตุลลาฮิลฮารอมหรือดินแดนมักกะฮ์เพื่อประกอบพิธีหัจญ์ เสร็จแล้ว คนที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เดินทางในสมัยเก่านะครับก็รอนแรมกันตาม เส้นทางเพื่อมุ่งสู่มักกะฮ์ บ้างก็เดินเท้าบ้างก็โดยสารพาหนะ เป็นอูฐเป็นม้าเป็นลาก็เป็นกองขบวนกันไปนะครับ ในเรื่องของการเดินทางนี้แล้วก็โดยเฉพาะ การ มุ่งสู่บัยตุลลอฮ์เพื่อทำฮัจญ์ก็ต้องการ ความสงบ ความ อบอุ่นใจนะครับ ดังนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้บัญญัติให้มี เดือน ฮารามขึ้นนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้หมายถึงห้ามทำกิจกรรมในละแวกอื่นๆอย่างกับที่เข้าใจกันมาแต่งงานบ้างปลูกบ้านบ้างอะไรต่อมีอะไรบ้างก็ถือต้องห้ามไปด้วยมันไม่ใช่นะครับ ที่ห้าม ที่นั่นก็คือห้ามที่จะ ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ เช่นออกทำการ สู้รบ ก็ต้องมีการใช้อาวุธ ออกทำการล่าสัตว์ก็ต้องมีการใช้อาวุธ เสร็จแล้วอาวุธก็เป็น สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เกิด ตกตะลึงหรือ ขวัญเสียกัน เพราะนั้นจึงมีกำหนดให้เป็นเดือนต้องห้าม ในฤดูกาลนั้น ก็ถือปฏิบัติกันมาตาม ที่ได้ มีเป้าหมายนะครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์แต่อย่างกับที่เรา อยู่กัน ในประเทศของเราอย่างนี้ ก็นับเดือนมุฮัรรอมเป็นเดือน ที่หนึ่งของ อิสลามนะครับ ก็เปลี่ยนฮิจเราะห์ ใหม่เป็น 1445 นะครับ ก็ต้องดูว่าไอ้กิจกรรมจริงๆที่ห้าม ในเดือนมุฮัรรอมมีไหม ก็อย่างที่เล่ากล่าวไปแล้วนะครับ ที่จะไม่ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์โดยเฉพาะใน ละแวกอยู่ใน เขตการทำฮัจญ์นั้น ส่วนบ้านเราก็ไม่ได้มี ผล อะไร อย่างนั้นนะครับ จะทำกิจภาระ ก็ทำไป และในเรื่องของศาสนา ในเดือนมุฮัรรอมนี้ก็มี นะครับ ที่จะ เพิ่ม จากปกติ นั่นก็คือปกติแต่ละเดือนก็จะมี การถือศีลอด วัน จันทร์ วันพฤหัสประจำสัปดาห์ วันกลางเดือน ก็คือวันที่ 13 14 15 เรียกว่าอายามุลบีดอยู่แล้ว ซึ่งในเดือน มุฮัรรอมนี้มันมีอยู่วันหนึ่งนะครับวันอาชูรอก็พูดกันเยอะนะครับแต่ก็ต้องย้ำ เพราะยังไม่หมดคำถามหลายคนก็ยังตะขิดตะขวงแล้วก็ ซักถามกันอยู่เรื่อยนะครับว่า ต้องทำอะไรไหมอย่างนั้นอย่างนี้ คำว่าต้องทำนี่ก็คือจำเป็นแหละครับมันไม่ใช่นะครับมันเป็นสุนัตหรือสุนนะห์ ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดหรือได้กระทำเอาไว้ เพราะนั้นอันใดก็แล้วแต่ที่ สืบสาวราวเรื่องแล้วมันโยงไปไม่ถึงท่านนบีทั้งไม่มีคำพูดทั้งไม่มีการปฏิบัติรายงานจากท่านก็เป็นอันว่า ไม่ใช่สุนัตหรือสุนนะห์นะครับ ซึ่งก็มีการถือศีลอดนะครับ ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ กำชับ หลังจากที่ท่านอพยพจากนครมักกะฮ์เข้าสู่มะดีนะห์ก็พบว่า ชาวเมืองมะดีนะห์โดยเฉพาะพวก บานูอิสรออีลหรือยะฮูดถือศีลอดกันในวันอาชูรอ ท่านก็เลย สนใจนะครับ ก็ได้ถูกบอกนะครับว่า ทำการถือศีลอดกัน และชาวเมืองมะดีนะห์ก็ถือปฏิบัติกันมา เป็นการขอบคุณ พระเจ้าหรือขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ ได้ ให้ นะครับ พวกบานูอิสราเอลที่ มีเป็น จำนวนเรือนแสนนะครับรอดจากการจมน้ำในทะเลแดงเพราะว่ามูซาอะลัยฮิสสลามนั้น ขณะที่มาประกาศ แก่มวลชน ในเมืองอียิปต์ให้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ซึ่งก็ไม่ถูกอกถูกใจแล้วก็ เป็นปรปักษ์กับฟาโรห์ในขณะนั้นก็ทั้งแค้นทั้งเคืองทั้งโกรธ ก็ไม่รู้จะทำยังไงคนก็ตามโดยเฉพาะบานูอิสราเอลเผ่าพันธุ์ยะฮูดนั้น ก็ตามมูซากัน เป็นจำนวนแสน ในท้ายที่สุด ฟาโรห์ก็ด้วยความเคืองแค้นจึง ตาม ล้างตามล่าไล่ มาถึงชายฝั่งทะเลแดง มูซาก็ได้รับบัญชาจากอัลลอฮ์ให้เอาไม้เท้านะครับ ตีลงไปบนพื้นน้ำทะเลก็แยกเป็น ถนน ทำให้เดินผ่าน ท้องน้ำนั้น ข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งได้ก็ไป บนฝั่งของคาบสมุทรอาหรับที่ตรงข้ามกันกับ ฝั่ง ทะเลแดงอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งตะวันตกก็ข้ามไปฝั่งตะวันออกได้สำเร็จ แต่ปัญหาก็คือ เมื่อ ขบวนของมูซาอะลัยฮิสสลาม ขึ้นฝั่งได้แล้ว ขบวนของฟาโรห์สิครับ ลงไปอยู่ใน ท้องถนนหรือทางเดินที่ น้ำแหวกแยกอยู่นั้นหมด พอดีนะครับ แล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้ พื้นน้ำนั้นกลับมาเป็น ท้องทะเลดังเดิมนะครับเต็มไปด้วยน้ำทำให้กองทัพของ ฟาโรห์จมน้ำตายกันหมดแม้กระทั่งตัวฟาโรห์เองก็ไม่รอดนะครับ ก็เป็นการลงโทษเห็นทันตานะครับแต่ผู้ที่รอด นับจำนวนแสนที่เป็นบรรนุอิสราเอลไหลเผ่าพันธุ์ไหลกก ก็ตาม มูซาขึ้นฝั่งไปนะครับ หลังจากนั้นก็ได้กระจัดกระจายไปอยู่ใน ท้องทุ่งทะเลทรายในคาบสมุทรอาหรับ ซึ่งทั้งหมดนั้นก็ถูกคัดเลือกมาแล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละ เลือกครั้งแล้วครั้งเล่าดีแล้วเดี๋ยวก็กลับไปไม่ดีอีก เอาเราก็เลือกอีกจัดแจงทำความสะอาดอีก หมดจดเอาก็กลับไปดังเดิมอีกยุคแล้วยุคเล่าจนกระทั่ง ในท้ายที่สุดนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มาเป็นศาสนทูตท่านสุดท้ายนะครับ ก็มาทำการ สั่งสอนทำการชำระ ให้หมดจดในเรื่องของการทำพิธีกรรมศาสนาแล้วก็ความเชื่อหรืออีหม่าน ก็ได้ไปบางส่วนจนกระทั่ง ในแรกเริ่มก็อยู่ที่บ้านเก่าเมืองเดิมไม่ได้ก็คือนครมักกะฮ์ ถึงขั้นต้องอพยพ เมื่ออัลลอฮ์อนุมัติก็เลยฮิจเราะห์หรืออพยพไปสู่มะดีนะห์นั่นแหละครับ พอไปถึงมะดีนะห์ก็พบว่าชาวเมืองมะดีนะห์ทำการถือศีลอด วันอาชูรอกันอยู่เพราะเต็มไปด้วย เผ่าพันธุ์ต่างๆของ บะนูอิสราเอลหรือยะฮูด มีทั้งตระกูล อัลส์หรือโอส คอตรอชกอยนุกอมุสตอลิกบะนุนนาดีร แม้กระทั่งอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุก็เป็น เผ่าพันธุ์จากเชื้อสายของ ยะฮูด ตระกูลดาวซี่เหมือนกัน ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ซักถามประชาชนเหล่านั้นเขาก็ให้เหตุผลว่า เรา ถือศีลอดขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้รอดจากการจมน้ำ ตามท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามกันนบีจึงบอกว่านะฮนุ เอาลาบิมูซามิงกุม เรา เหมาะสมยิ่งที่จะ ติดตามหรือว่าถือตามมูซามากกว่าพวกท่านเสียอีก ฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ ถือศีลอดวันอาชูรอแล้วก็ ชาวเมืองก็ถือศีลอดตามท่านนะครับแต่ท่านพูดไว้ว่า ถ้า ปีหน้า ก็จะทำการถือศีลอดวันตาซูอาด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการกระทำที่เหมือนกับ บรรนูอิสราเอลนั่นนะครับก็2วันที่เป็น สุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ได้มาชี้แจงผู้คนก็ยึดมั่นกันมาแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ทันจะ ได้ถือศีลอดวันตาซูอาท่านก็จากไปเสียก่อน นั่นในยุคต้นๆนะครับ เสร็จแล้วผู้คนก็ ถือปฏิบัติท่านรอซูลก็ถือปฏิบัติ ต่อจากนั้น ก็ มีการ ลงบัญญัติเกี่ยวกับการถือศีลอดรอมฎอนมาเพราะแรกเริ่มทีเดียวยังไม่มา พอมาก็ผู้คนมุ่ง ไปที่การถือศีลอดเดือนรอมฎอนกัน การถือศีลอดของ วันอาชูรอวันตะซูอาก็เบาบางลงไป และ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้พูดเอาไว้ ในการเน้นนะครับว่าซอมุยอมอาชูรอยุกัฟฟิรุ ซะนะห์ การถือศีลอดในวันอาชูรอนั้นมันจะไปลบล้างโทษหรือบาปได้1 ปีนะครับซึ่ง ก็ มีบทที่กล่าวคล้ายคลึงกันนี้อย่างกับเช่นซอมุยอมิอารอฟะห์ ยุกัฟฟิรุซะนะไต ซึ่งก็ได้ผ่านพ้นฤดูกาลนั้นมาแล้วนะครับ นี่ก็คือที่มันมีหลักฐานบ่งบอกที่จะทำ ในเรื่องกิจกรรมทางศาสนาก็ ใครจะถือปฏิบัติก็ถือว่ามีแบบ ถ้าไม่ถือปฏิบัติก็ไม่ได้บังคับ แต่มันมี อันอื่นเข้ามาพ่วงอีกหลายคนเข้าใจว่าก็ต้องมีการ ทำอาหาร พ่วงเข้าไปในวันนั้นเขาเรียกว่าซูวอหรือซูรอหรือบูโบเรียกเป็นภาษาชาวบ้าน มีการเล่ากล่าวที่เป็นการเล่าที่ไม่ ยืนยันนะครับเล่าประกอบบอกว่า หลังจากเรือนบีนูฮ์ไปติดอยู่บนภูเขาแล้ว น้ำลดทุกคนลงจากเรือที่รอดตายนะครับก็หลังจากการคัดกรองของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เช่นเดียวกันนั่นแหละครับ รอดแล้วก็ลงจากเรือ คนก็มีแป้งมีน้ำมันมีเนยมี นมมีถั่วมีงาก็มารวมกันแล้วก็ทำเป็นอาหารที่เรียกว่าอาชูรอหรือบูโบหรือซูวอนั่นเองก็เล่าประปรานะครับแต่ที่จริงมันไม่มีมันเป็นเพียงองค์ประกอบเอามาสนับสนุนแล้วก็ตั้งชื่อให้มันสอดคล้องเท่านั้นเอง ที่มีจริงๆก็คือการถือศีลอดนะครับแล้วก็เป็นสุนัตเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็เป็น เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับทุกคนที่หลายคนถามนะครับ แต่ในวันนี้เวลาก็คงจะ จบลงเพียงตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ในครั้งต่อไปอินชาอัลลอฮ์ก็จะมาบอก เล่ากล่าวต่อนะครับในเรื่องกิจกรรม ของเดือนมุฮัรรอม ก็มันมีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับนี้ก็คงจะต้องจากลาไปเพียงตรงนี้ก่อนนะครับ วะซัลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์